ครับ วันนี้เราจะมาดูการปลูกทุเรียน พันธุ์กระดุมนะครับครับ นี่ผมก็จากไม่ได้ถ่ายให้ดูมานานแล้วครับนั่นผมก็ปลูกมาเรื่อยๆนะครับ วันก่อนก็ปลูกโพนนู้นก็จะเป็นพวงมณีเมื่อวานก็เป็นกระดุมคู่หนึ่งนะครับ ก็ลองชิมดูก็รสชาติก็อร่อยดีครับแล้วก็ ออกผลผลิตเร็วกว่าประมาณเดือนหนึ่งเก้าสิบวันนะครับ อายุเก็บเกี่ยวเก้าสิบวันก็เลย ปลูกไว้ ฝั่งนี้ก็สี่ต้นครับ ฝั่งนู้นก็ประมาณสองต้นแล้วในบ้านต้นหนึ่งก็หกเจ็ดต้นก็พอแล้วครับ ที่เหลือก็เป็นส่วนมากจะเป็นหมอนทองนะครับหมอนทองแล้วก็ พันธุ์อื่นๆก็มูซันคิงอย่างนี้ มียำดำกับหลงลับแลบ้างครับแต่ว่าแถวนั้นจะเป็นหมอนหมดเลยครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์ผสมแล้ว หลายโพนนะครับจะได้ปลูกพันธุ์อื่นอีกอยู่ อย่างละคู่ครับ เป็นโปรเจกต์ต้นคู่ครับเผื่อมันตายต้นหนึ่งก็ น่าจะเผื่อมันรอดไปกินต้นหนึ่งครับ นี่ครับ ไอหลังจากเตรียมโคกแล้วนะครับเนี่ยโคกคือดินที่ผมเอารถไถมาเกตไว้นะครับ ถ้า ถ้าบางคนก็เขาเอารถ รถคนดินมาดำไว้นะครับ แต่ผมก็ดันโคกขึ้นมาครับเพราะดินเท่านี้มันดันง่ายก็ดันดันขึ้นมาแล้วก็บำรุงดินครับ ก็ปุ๋ยหมักครับปุ๋ยหมักพวกแกบพวกอะไรนะครับนี่ครับปลูกต้นคู่ก็ห่างกันเขาบอกแปดสิบถึงเมตร ยี่สิบนะครับอันนี้ก็ประมาณแปดสิบแปดสิบเก้าสิบเซนครับกะกะเอาครับ ครับ พันธุ์ที่เรียกมาปลูกก็ไอ้กระดุม ได้มาต้นพันธุ์ต้นละร้อย แปดสิบบาทนะครับที่จริงเขาจะขายแพงกว่านี้ครับแต่แถวบ้านเราคนมาเล่นน้อยครับ เขาก็เลยลดราคาให้ค้าประจำครับฝนตก อากาศชื้นพอดีพอดีครับไม่ไม่ร้อน ปลูกต้นไม้ติดง่ายติดง่ายครับ ครับ อุ้ยปกติมันต้องแห่ข้างข้างถุงนี้ครับ ปาดก้นถุงแล้วนะครับ ที่นี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ท่ามกลางความแห้งแล้งนะครับ <laughs> แต่ช่วงนี้ก็ไม่แล้งเท่าไหร่ ครับ ปาดก้นแล้วมันจะ ง่ายครับ ยากแค่นี้ทำมือเดียว ครับมากมันมี เรียกว่ารากขดนะครับต้องตัดออก ถ้าไม่ตัดออกก็บางต้นก็โตช้านะครับ โตช้าแล้วมันพันกันไม่ไม่ไม่เดินครับ มีรากเล็กกำลังเกิด ตัดเพื่อมันงอกไปเหมือนเรา เหมือนเราปลูก ต้นกล้าเลยครับกล้าข้าวที่ดำนานะครับ ก็งอกใหม่เหมือนเดิมครับแล้วก็ ใช้รากที่อ่อนๆใหม่ๆครับ ดูครับ ก็เขี่ยๆดูนะครับ เขี่ยดูครับจะได้เห็น นี่เขาก็ ชำมาครั้งสองครั้งแล้วครับไป เรียกว่าอะไร นี่ครับกินแดงกับแกมนะครับ เราจะดู เป็นยังไงสภาพรากครับนี่นี่รากเขาเคยตัดมารอบนึงแล้วครับนี่ โอ้ไม้ <laughs> ไม่ใช่รากกับไม้ ครับโอ้รากกำลังงอกนะครับ ครับ รากมันอยู่ตรงไหน รากฝอยครับ ตัวนี้มันอายุยังไม่มากครับก็ยังยังไม่ค่อยขดเท่าไหร่นะครับ ย้ายดูรากกันออกก็เต็มเลย ครับ โอเคครับตัดแค่นิดเดียวก็พอ ว่ามันยังไม่แก่มากครับ ไม่ขด ก็จะเอาลงปลูกนะครับแล้วก็ ปลูกต้นคู่ก็ อุ้ยอุ้ยเยอะเกินไปครับ หันตรงข้ามกับไอ้ ให้ไม่ขวางตะวันนะครับต้นคู่ครับแนวทิศเหนือทิศใต้ครับ มันจะได้รับแสงดีเขาว่า ผมก็ว่างั้นแหละครับ ครับ อันนี้ดินมันชุ่มอยู่ไม่ต้องรดน้ำนะครับ ครับ ครับ ตั้งถุงให้มันตรงๆนิดนึง พอได้ไหมครับ ใส่ดินไว้นิดนึง นี่ เออให้มัน ดูครับ ทำต้นตรงๆนิดนึง ครับใช้ได้ครับ เราค่อยๆดึงถุงขึ้นนะครับ ดึงง่ายครับถ้าถ้าตัดก้นแล้วมันดึงดึงง่ายครับ มาเออ โอ้สวยครับ เขี่ยลงไป ไม่ให้มันถม ถมปากถุงนะครับถมตรงขอบถุงเก่า เอาแค่เสมอ ไม่เสมอนะครับให้สูงกว่าอีกอีกเส้นหนึ่งก็ได้ครับ กระดุมนะครับ วันนี้วันที่สาม พฤษภาคมหกห้าครับ ปลูกมาเรื่อยแล้วครับปลูกมาเป็นปีแล้วครับ เพิ่มทีละนิดทีละหน่อย พันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ที่ลงรับซื้อนะครับตลาดต้องการนะครับปลูกได้นะครับ พันธุ์พันธุ์ไหนที่มีตลาดต้องการเนี่ย ก็ ปลูกปลูกก็ไม่ต้องห่วงกับตลาดครับ มาเราปลูกไม่เยอะก็ขายแถวบ้านเราก็ได้ถ้ามันมีบุญได้เป็นลูกครับ ว่าพันธุ์ไหนที่คนไม่ค่อยรู้จักนี่เราต้องทำตลาดเองนะครับคือโพสต์ขายนี่กลุ่มในเพจอะไรเอง ครับ ไปซื้อกินกันครับ นะครับสวยเลยครับเนี่ย ว้าวที่จริงดึงถุงออกครับถุงมันใหญ่ไปนิดนึง ดึงถุงออกก็ได้ ครับ ดึงถุงขึ้นก็ได้นะครับ ครับ สวยเลยครับเนี่ย กระดุมสวยมากครับใบมันมนๆใหญ่ๆนะครับไม่เหมือนหมอนครับหมอนจะใบเรียวๆยาวๆกว่านี้ครับ เขียวเข้มนะครับต้นกระดุม โอเคครับ ติดตามต่อไปนะครับว่าจะได้กินหรือเปล่าครับอีกนานเลยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ